เตะบอล
เสียง what the fuck
สโมกเหล็ก
สาธุฝั่งตรงข้ามหยิบ Cypher ให้กูดิเหี้ย
ก็มาเฮ้ยเฮียมึง Cypher ไม่พอแล้วมึงเอา Deadlock มาด้วยเลยน้อง
ใครเขาวิ่ง
เสียงใคร
Last player
แต่เอว
ปล่อยวิ่งมา ตั้งแต่
Spike down B.
กูโยกกูโยกไปมาตั้งแต่
Defenders win.
แต่แล้วตกใจจริง
ยังอยู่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 สวย
Spike down A.
พอยังพอยัง
One enemy remaining.
ไป
ไปวิ่งไป
แป๊ด
หิวไปหน่อยโทษทีน้องชาย
ซ้ายนิดประตูโคตรช้าเลย
นะ
ข้างนอกตัวนึง
Last player standing. Spike down C.
ตรงนี้กับตรงประตู
One enemy remaining.
โอ้โห
ลงศพกูศพกูสี่
Wait a minute. Who are you?
สี่ตัวเลย
ไอ้อะ
ศพกูสี่ตัวเข้าในนั้น
Spike planted.
เฮ้ยบ้านเราบ้านเรา
One enemy remaining.
ทีทีทรีอย่าไปหวั่นไอ้เหี้ยแค่โดนหนืดเฮ้ยเทสเทสเทสหน่อยเทสเออโอ้โห
ยังหมดของไหนเนาะ
เฮียไม่ไปเอกันแล้วเหรอเกินไปน้องชาย
เหี้ยกูจะกูจะยิงเหี้ยโคตรช้าเลยเหี้ยดิเฟก
เกินไป
หนึ่งสองแปดโดน
เลยเฮีย
กูโดนแฟดว่ะ
รอยยี่รอยยี่โอเมนรอยยี่
ยังอยู่
ยังอยู่
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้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 ไอ้ไม้เอาเอาเอา
Left.
มืด
กระโดดที่ขวากระโดดที่ขวา
เออเฮียเก็บ Op กูเก็บ Op กู กูเห็นอะไรอยู่เนี่ยเฮียเฮียกูเกือบขาดอากาศหายใจตายกูกั้นหายใจกับไอ้ไม้อะ
กระสุนที่โรงงานให้โอเปอเรเตอร์ไอ้แคปมาห้านัดไอ้แคปยิงว่าวเป็นสามนัดไอ้แคปตายกูต้องเห็นไอ้ไบร์ทเล่นอะไรก็ไม่รู้ หมาใครวะไอ้
หมามาจากไหน
หมาดิ
หมาวิ่งตามมาได้ไง
Wingman's defusing. Shot my wingman. Cállate.
ซ้ายใกล้กูตัวนึง
ซ้ายหลังซ้ายต้น
One enemy remaining.
ตัวนี้ไม่รู้
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
On my mark.
ตรงนี้ตัวหนึง
Run, little man.
กูโลนะครับ
พี่จอยเจ็ดแปด
君の虜になってしまえばきっとこの夏
อะไรอ่ะ โลโลโลสองตัวโล
เล่นในสมอง
มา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 หนึ่งสองหนึ่งสองพลิก
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ยกูเกิดให้มีคนที่ตาย
หาคนบริจาค Vandal มึงเอา Phantom ไปดิ
ไหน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 โอ้โหยัดแม่ จบ
ปีปีเนี่ยเลสเลสเลสตัวเดียวเลสตัว
เอ๊ะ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 
เดียวในไซ
โอ้ยมือไปโดนฆ่ามันตัวเดียวตัวเดียวสเปกเตอร์เออ เอเนี่ยแหละเอแหละไปไหนเน็ต
โอเมนบีประตูแตกอันนี้ตีแตก
เน็ตเอามาเน็ตเน็ตเชื่อกูเดินออกมาเลยเดินออกมาเดินออกมาตะเกีย เหี้ย
มึงไม่เก็บ
ไม่เก็บเหี้ยอะไรใช้สักอย่างเลยสัตว์ ประตูแม่งเปิดปิดโคตรช้าเลยเหี้ย
ประตูบีนะ
Last player standing.
แม่งมาขวาแล้ว
เน็ตเอา
อย่าลกอย่าลกอย่าลก
One enemy remaining.
สวยหายทัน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 
ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่เชื่อกู
เออนี่
ไอ้เหี้ยนี่โง่กว่าวะเหี้ยเฮ้ยขึ้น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 ไอ้เหี้ยไม่ขึ้น
ข้างบนตัวนึง
You want more?
Fire in the hole!
ไปแล้ว
ไอ้นี้
กูหนีแล้ว
Dizzy's up top.
Last player standing.
มันไม่รู้มึงอยู่นี่เก็บมาทำไมอ่ะ
One enemy remaining.
สโมกไอ้สัตว์ฉันเขียวปัดเลย จะแม่งดังเกียบกิ๊บเลยสัตว์
เอ้าก็เขาเบียร์เสียน้องชาย
มึงก็พูดดิ
แล้วมึงไม่เห็นละไง
กูไม่เห็นเลยสัตว์เห็นตัดภาพมาเอ้าไอ้เหี้ยเน้นทำไมสโมกแม่งเหลือเต็มเลยวะไอ้เหี้ยแม่งเต็มแม็กเลยสัตว์
เอ้าโอ้โห ไม่ใครเรียกสักอย่าง
ฮะ
ภาพภาพมึงเห็นมึงเห็นภาพแรกครับภาพแรกที่กูเห็นกูเดินมากูเห็นมันยืนเฉยๆด้วยเก็บออฟเซ็ตแล้วก็ยืนนิ่งเลย
เอ่อ my friend my friend มึงดูแรงกูสิ
โอ้โหทำไมไปสูงจังอะ
ไม่รู้วะ
แปดสาม
Fogo é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é um incêndio e teu